ดีค่ะมื้อนี้เจ้เปิ้ลสายฮาพาม่วนเอ่อได้ยินข่าวว่าเขาไปไต่แมงกอกกันพี่น้องคะแมงกอกออกบ่รู้เรื่องเลยว่าแมงกอกออกได้เบิ่งดูต่อแมงกอกแหม
มาแล้วค่ะมาแล้ว
เบิ่งเอามาเบิ่งซื่อนะ
อุ้ย แมงกอกยังคือหลายคักแท้
นี่เห็นขาย
อุ้ยแมงกินูนห่ามึงเอ้ยแมงกินูนได้แมงกอกอะน่ะแกะออกเบิ่งดู
นี่เจ นี่เจปะนี่
เด้
ใส่
อันนี้ก็เป็นต่อเป็นพ่อค้าเด้อค่ะ
อันนี้เห็นเอาเขา
อืมพ่อค้าต่อ
อันนี้รัฐบาล
อืม
เบาเนี่ย เฮ็ดของเขารัฐบาล
อ่าเฮ็ดกับข้าวโรงบาลอ่าเป็นพ่อค้าต่อไปเฮ็ดกับข้าวอยู่โรงบาล เว้าแหน่เพิ่นว่า ป๊าดพ่อค้า
อันนี้นายก็เอา นายก็เอาข้อนี่ละ
อ่า อืม
บ๊ายบาย มานี่
อืม
อืม จุดละจุดละ อ่ะ
เบิ่ง ยายยายนวล อ่าได้ยินว่าแมงกอกบ่ ผู้ใดว่าแมงกอก
ต่อ
เอ้ย อ้าวเอ้ย
แม่กินโน
นึกว่าแมงกอกพี่น้องค่ะบ่ได้แท้บ่แม่นแมงจีนูน ป๊าดพ่อค้าต่อ เอาจักซาวบาทดูเบิ่งเด้อ
นั่นคืออันนั่นคือไม่กินเด้อ
ดึงออกมาเบิ่งดู
ดี ดีหลาย
อืม ป๊าดพ่อค้าใส่เอื้อมพร้อม
จับเนี่ย
ว้าย พ่อค้าใส่ให้จับพร้อมตัวนี้ โอ้ยหัว อันนี้ก็เป็นบ้านต่อ ได้แพ้คิดดูหลาย
ที่เราเจ็บ เนี่ย อัน ปี
หืมสิเฮ็ดหยัง
ซอย
ได้อยู่
อืม
มันกินนู่นหนึ่งเก้าหั่นละ
กินนู่น
ใส่แมงกอกละแล่นว่าซั่นปาด
ข้ามตัวตัว แม่งกอกตัววะ
เออแมงกอก
กินนู่น เบิ่งเฮ็ดหยังอีกสิเฮ็ดหยัง
ขายแมงจีนูนตั่ว พ่อค้าเนาะ
อันนี้จิ๋ม
โอ้ยให้ยายติ๋มติมมาจัก
เออ
อืม
บาท
อร่อย
โอ้ยกูบ่เสียเด้อบาทนี่
อืม
แม่นอยู่บ่แพน
บ่ยายลี่ยายลี่อร่อยหนึ่ง
แมน
เขาก็ได้หลายแต่พุ่นน่ะ ป๊าดโธ่
บ่มึงขายเบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว เบิดบ่เบิดจั่งใดลงไปหาอีติ๊ก
<laughs> กูกลับมากูจังสิมาขาย
เจ้าสิไปไส
เอากูไปเฮ็ดงานโรงเรียนได้นี่
อ๋อไปเฮ็ดงานโรงเรียน
เออ
อ๋อมันสิบ่นั่นก่อนบ่
บ่มีตายไว้นี่
บ่
เออ กูกลับมากูสิเฮ็ดถุงไปหาเลาะขาย
อ๋อบ่
เออ มันสวยไป
เอาคือบ่เทให้จักห้าสิบบาทไปคั่วกินก่อนแหน่นี่
เออซะ เอามึงอยากได้มึงกำไปกินโลดนี่ มึงกำเอา
อิหยัง
แต่ว่ามึงมัดไว้ดีๆ เอาบ่ต้องบ่ซื้อบ่ซื้อดอก
ต่อ
เอากำเอาเอา
หืม
อืม
ถุง
คั่ว
ถุงถุงหิวใส่
อ่าแม่วัน
เอาถุงหิ้วมาคั่วกินอั่นเช้านี่แหม
เอา กำเอา ฮะ
ต่อเปิด
หัวเพื่อขายนั่นไง
เปิด เดี๋ยวแมงจีนูนไปคั่วเด้อพี่น้องค่ะ
หัวเพื่ออายมันนั่นไง
อืม
หัวแล้วจะเอามาส่งแล้ว อีนี่เดี๋ยวบ่กดตรงนี้อีซอยนี่บ่
เออก็อยู่แล้วดอกละบัดนี้ ว่ามันสิสองอาทิตย์แล้วบ่
เอามาให้อายกินนั่นเลยบ่มีเวลาหนึ่งชุดหนึ่ง เก็บกำใส่นี้เอานี่ ใส่นี้มันมีน้ำอยู่นี่
อิหยังเออก็คู่อุ่นต่อมาฮะ
เอาเอามึงกำเอามึงอย่ามาต่อให้มันสิเหี่ย
อันนี้มัน ต่อ ค่ะพี่น้องคะก็เดี๋ยว เอ่อกำเอาแมงจีนูนก่อนเด้อพี่น้อง บ่แม่นกำเอาจากนี่เดี๋ยวสิเอาในถุงยามนี่
ไปต่อ
ถุงยาม ต่อไปไปเฮ็ดงาน
อ่ะ ไปนะ
โอ้ยต่อไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องคะ ไปเฮ็ดงานแล้วอยู่โรงเรียน เออ ก็ไปวันไอ้วันอันนี้ก็เป็นพี่สาวเนาะเป็นพี่น้องกันนี่ล่ะพี่น้องค่ะ จะได้ก็ฝากติดตามช่องเจเปิ้ลสายฮาภาพมวลนำเด้อพี่น้องเด้อ อ่าฝากเบิ่งคลิปให้จบนำนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเราอีกหน่อยเดี๋ยวจะมีแมงกอกออกก็จะพาไปดูแมงกอกไปเก็บแมงกอกกันนะคะเนาะตอนนี้ก็แมงกอกออกบ่ทันละหลายดอกพี่น้องคือสิทันละมีเฮ็ดเขาเจ้าว่าออกน้อยๆหนึ่งตอนนี้ก็สิเอาแมงกินูนไปกินซะก่อนนี่ล่ะค่ะ อืม แกะเบิ่งแมงกินูน นี่พี่น้องคะ แมงจีนูน นี่จะไปขัวเด้อพี่น้องเด้อ แมงจีนูนค่ะพี่น้องค่ะกำลังออกหลายหลาย เมื่อวานก็ได้บักหลายเมื่อวาน
สาวน้อยมีแล้ว
นี่เห็นบ่นี่ค่ะนี่ สะออนหลายนะพี่น้องเนาะ
ไม่ ไม่ก็ชื่อคือกันนะ ตั้งใจเขาไม่ชื่อ